ก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับ อาจจะซื้อช่อง TikTok ของผมนะครับ หรือว่าอยากขายนะครับ สามารถทักมาได้ที่ Facebook ส่วนตัวของผมได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นแฟนเพจได้เลยนะครับ ตอนนี้กำลังสร้างนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมแอดมินปอนแอดมินซื้อขายช่อง TikTok นะครับอ่าก็ใครยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามด้วยนะครับนะขายของสักหน่อยนะครับผม อันนี้ก็มีผู้ติดตาม ห้าพันหกร้อย นะครับผมแล้วก็กดไลค์ สามหมื่นสามพัน เป็นช่องแนว Minecraft นะครับ นี่ แล้วก็สามารถไลฟ์ได้ถึง สาม ระบบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ อ๋อไลฟ์ได้สองนะครับ แต่ว่าไลฟ์ในคอมได้ เออ <laughs> คือไลฟ์ในคอมได้เนี่ย อ่า คือมันค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับสำหรับใครมีหรือว่าอยากขายช่อง TikTok อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถทักผมไปได้ในเฟซส่วนตัวหรือว่าแฟนเพจได้เลยนะครับนะหรือว่าจะติดตามพวก อ่าโพสต์ขายช่องอะไรเงี้ยครับ คือผมจะโพสต์ไว้ในเพจนะครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่โพสต์เลย โอเค เดี๋ยวไปดูการวิเคราะห์กันสักหน่อยนะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยนะ ไม่มีอะไรพูดครับ นี่อุ้ยเปิดแล้ว ผู้ติดตามเป็นคนไทยส่วนใหญ่แล้วก็หญิง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชาย สามสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ประมาณนี้ครับผม ช่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากเช่นเคยครับ คือขายช่องก็ดูแค่นี้แหละนะ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ